I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ด่วนข่าวดีจวดพี่น้องจวดสายข่าววงในยืนยันนะครับว่าลิเวอร์พูลใกล้ได้ตัวกอนซาโล อิกนาซิโอเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์หลังลิเวอร์พูลยินดีจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวน หกสิบ ล้านยูโร อัปเดตรายงานข่าวดีที่สุดในรอบวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับเมื่อมีรายงานว่าในตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นกำลังเข้าใกล้ในการคว้าตัวกอนซาโล อิกนาซิโอสตาร์กองหลังในวัย ยี่สิบสอง ปีจากสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนเข้าสู่ทีมไปทุกขณะแล้วโดยณตอนนี้มีคำยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังเจรจาอยู่กับทางด้านของเจ้าหน้าที่ของสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อหาทางออกร่วมกันสำหรับเดี๋ยวนี้และก็ดูเหมือนว่าการเจรจาของทั้งสองฝ่ายนั้นคืบหน้าไปอย่างรวดเร็วและเชื่อได้ว่าถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วแล้วก็เราอาจจะได้เห็นกอนซาโล อิกนาซิโอย้ายมาสวมชุดแข่งลิเวอร์พูลในช่วงตลาดหน้าหนาวเปิดทำการวันแรกๆก็มีความเป็นไปได้สูงมากเลยทีเดียวนะครับ โดยเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลมีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมแบบเร่งด่วนนั่นก็เพราะว่าในตอนนี้ผู้เล่นกองหลังอย่างโจเอลมาติปและคอสตาสเซมิการ์ต่างก็ได้รับบาดเจ็บพร้อมกันทีเดียวถึงสองคนทำให้ตอนนี้คู่หูเซนเตอร์แบ็กตัวจริงนั้นจะเหลือเพียงแค่เวอร์กิล ฟานไดค์และอิบราฮิมาโกนาเต้เพียงแค่สองคนเท่านั้นโดยมีจาเรลคอนซ่ารับบทเป็นตัวสำรองในขณะที่โจโกเมสก็ได้ถูกโยกไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายเพราะไม่มีใครเล่นตำแหน่งนี้ได้อีกต่อไปแล้วแม้ว่าในตอนนี้จะมีข่าวว่าแอนดี้โรเบอร์สันจะหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ร็อบโบจำเป็นจะต้องเข้าโปรแกรมการเรียกความฟิตเสียก่อนโดยคาดการณ์ว่าน่าจะกลับมาได้ในช่วงปลายเดือนมกราคมปีหน้าแต่ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้เองทำให้ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องเร่งเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังเข้าสู่ทีมอย่างเร่งด่วนโดยตามรายงานล่าสุดเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับเมื่อทางด้านของเปโดรอัลเมดาสายข่าวชื่อดังและมีความน่าเชื่อถือชาวโปรตุเกสก็ได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัวล่าสุดโดยให้ข้อมูลว่าณตอนนี้ถือได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังเป็นทีมที่รุกหนักในเดียวกันนี้ทีมของกอนซาโล อินาซิโอเป็นอย่างมากและตอนนี้พวกเขาก็กำลังเข้าใกล้โอกาสการคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้นะครับการเจรจาระหว่างตัวแทนของลิเวอร์พูลและสปอร์ติ้งลิสบอนกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีคาดว่าลิเวอร์พูลน่าจะได้รับข่าวดีในเร็วนี้และตามรายงานที่ออกมานั้นดูเหมือนว่ากอนซาโล อิกนาซิโอนั้นก็สนใจอยากที่จะย้ายมาค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกด้วยเช่นเดียวกันโดยยกให้พรีเมียร์ลีกนั้นเป็นตัวเลือกแรกของลีกที่เขาอยากจะย้ายมาค้าแข้งด้วย และณตอนนี้ลิเวอร์พูลก็เป็นสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกทีมเดียวที่กำลังให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้อย่างจริงจังโดยนักข่าวรายนี้ยังยืนยันต่อไปว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้แจ้งกับทางด้านเจ้าหน้าที่ของทีมสปอร์ติ้งลิสบอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าทีมของพวกเขานั้นยินดีที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวน หกสิบ ล้านยูโรตามที่ทางสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นต้องการเพื่อคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมแอนฟิลด์และในเมื่อตอนนี้นะครับทางลิเวอร์พูลนั้นเต็มใจที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาเต็มจำนวนและไม่มีการต่อราคาให้มากเรื่องมากความดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถยื่นข้อเสนอส่วนตัวและทำให้กวนซาโล อิกนาซิโอสนใจที่อยากจะย้ายมาร่วมทีมด้วยแล้วแล้วก็เชื่อได้ว่าดีลนี้ลิเวอร์พูลจะสามารถปิดดีลได้อย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนดังนั้นก็ให้รอจับตาดูในช่วง สามถึงสี่ วันนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงตลาดหน้าหนาวซึ่งเชื่อได้ว่าน่าจะมีข่าวดีออกมาให้แฟนๆลิเวอร์พูลทั่วโลกได้ดีใจและถ้าหากข่าวที่ออกมาจากนักข่าวรายนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ฟานไดค์ออกโรงเตือนคู่แข่งลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องและจะกลับมาเป็นทีมลุ้นแชมป์อีกครั้งในฤดูกาลนี้ วิกกี้ฟานไดค์ครับกองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลก็ได้มาสัมภาษณ์ล่าสุดโดยอ้างว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลของพวกเขานั้นได้กลับมาอยู่ในเส้นทางที่จะนำความสำเร็จมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วและตัวของเขานั้นก็หวังว่าเขาและเพื่อนร่วมทีมนั่นจะสามารถพาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จและกลับมาคว้าแชมป์รายการใดรายการหนึ่งเข้าสู่สโมสรได้อีกครั้งหลังจากที่เมื่อฤดูกาลที่แล้วนั้นนะครับลิเวอร์พูลคือทีมที่มีปัญหามากมายและไม่สามารถคว้าแชมป์อะไรเข้าสู่สโมสรได้เลย โดยเวอร์กิล ฟานไดค์ได้ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ของสโมสรลิเวอร์พูลก่อนเกมเยือนเบอร์ลี่ในวันอังคารนี้โดยกล่าวว่า ความสม่ำเสมอนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากที่สุดของการกีฬาฟุตบอลแต่ตอนนี้เพิ่งจะเดือนธันวาคมซึ่งมันก็ยังมีเกมให้ลงเล่นอีกมากมายและมันเพิ่งผ่านมาได้เพียงแค่ครึ่งทางเท่านั้น ผมบอกกับลูกทีมของผมอยู่เสมอว่าเราต้องเดินหน้าต่อไปและรักษาความสม่ำเสมอเอาไว้ให้ได้เพราะมันคือสิ่งที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ คุณไม่มีทางรู้หรอกนะครับว่าเราจะรักษาความสม่ำเสมอเอาไว้นานแค่ไหนแต่เมื่อโอกาสมาถึงเราจะต้องเก็บรักษามันเอาไว้ให้นานที่สุดในฐานะที่ผมเป็นคนที่มีประสบการณ์มากที่สุดคนหนึ่งในทีมชุดนี้ผมสามารถยืนยันได้เลยนะครับว่าการช่วงชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นจะยังไม่เกิดขึ้นในตอนนี้ช่วงปลายปีอาจจะแสดงเห็นว่ามีทีมไหนบ้างที่มีโอกาสลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้แต่การกับเขี้ยวแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกนั้นจะเริ่มต้นขึ้นจริงๆในเดือนกุมภาพันธ์หรือไม่ก็เดือนมีนาคมซึ่งเมื่อถึงตอนนั้นเราจะได้รู้กันแล้วนะครับว่าใครจะลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวแต่สำหรับภารกิจของลิเวอร์พูลณตอนนี้ก็คือการรักษาความสม่ำเสมอและเกาะกลุ่มผู้นำไปเรื่อยๆเพราะถ้าเราพลาดเราอาจจะหลุดวงโคจรได้ในทันทีซึ่งมันก็เป็นไปตามที่ผมบอกในตอนแรกก็คือความสม่ำเสมอนั้นคือสิ่งสำคัญที่ทำได้ยากมากที่สุดและทีมที่รักษาความสม่ำเสมอได้มากที่สุดทีมนั้นก็จะเป็นทีมที่คว้าแชมป์ ที่ผมบอกไปทุกอย่างในตอนแรกนั่นก็คืออยากจะสื่อว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลพร้อมแล้วล่ะครับที่จะก้าวขึ้นมาเป็นทีมลุ้นแชมป์แข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้แม้ว่าในตอนนี้ทีมของเราจะยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องให้ปรับปรุงแต่การที่ทีมของเรานั้นมายืนอยู่ในอันดับที่สองของตารางคะแนนและมีลุ้นเป็นทีมจ่าฝูงในช่วงปลายปีซึ่งมันก็แปลว่าทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นพร้อมมากที่ทุกด้านเรากำลังเป็นทีมที่มีความมั่นใจว่าจะสามารถเก็บชัยชนะต่อจากนี้ไปได้อย่างต่อเนื่องสิ่งที่สำคัญอีกอย่างก็คือการที่มีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บระหว่างฤดูกาลนั้นน่าจะทำให้ทีมสูญเสียความแข็งแกร่งในตำแหน่งนั้นไปในทันทีอย่างเช่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่กำลังมีปัญหาผู้เล่นได้รับบาดเจ็บแต่ก็โชคดีที่โจโกเมสสามารถดูแลในตำแหน่งนี้ได้เป็นอย่างดีและฟอร์มการเล่นของเขานั้นก็กำลังดีมากๆซึ่งแน่นอนว่าบางครั้งฟุตบอลก็ต้องขึ้นอยู่กับโชคด้วยเพราะถ้าหากทีมของเราโชคดีนะครับไม่มีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บหนักต่อจากนี้ไปจนจบฤดูกาลผมก็เชื่อเหลือเกินว่าคู่แข่งจะต้องเกรงกลัวฟอร์มของเราอย่างแน่นอนเวอร์กิล ฟานไดค์กล่าวทิ้งท้าย เจโรดริเกซหวังว่าสถิติที่ยอดเยี่ยมของเขาในการเจอกับลิเวอร์พูลจะช่วยทำให้ลิเวอร์พูลพบกับฝันร้ายในวันบ็อกซิ่งเดย์ เจโรดริเกซนะครับกองหน้าของเบอร์ลี่ก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ล่าสุดก่อนเกมที่สโมสรเบอร์ลี่ของเขานั้นนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราโดยตัวของคนนั้นก็มองว่าสถิติที่ยอดเยี่ยมของเขาในการเจอกับลิเวอร์พูลอาจจะช่วยให้ลิเวอร์พูลทีมผู้มาเยือนจะต้องพบกับเรื่องอารมณ์เสียในเกมบ็อกซิ่งเดย์ในวันนี้แต่ถึงกระนั้นนะครับตัวของเขาก็ยอมรับว่าการเจอกับลิเวอร์พูลนั้นเป็นเกมที่ยากเสมอและมันจะเป็นหนึ่งในเกมที่ยากที่สุดของฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน โดยถือได้ว่าทั้งลิเวอร์พูลและเบอร์ลี่นั้นนะครับเป็นทีมที่อยู่คนละฝั่งของตารางคะแนนเลยก็ว่าได้โดยลิเวอร์พูลนั้นเป็นทีมอันดับที่สองด้านบนสุดของตารางคะแนนส่วนเบอร์ลี่นั้นเป็นทีมอันดับที่สองนับจากท้ายตารางคะแนนดังนั้นการพบกันของทั้งสองทีมนี้ก็ถือได้ว่ามีความหมายมากๆเพราะถ้าหากเกมนั้นนี้ทีมไหนได้สามคะแนนไปแล้วแล้วก็ก็จะสามารถทำอันดับของทีมตัวเองนั้นเปลี่ยนแปลงไปได้เลยโดยล่าสุดทางด้านของเจโรดริเกซนะครับกองหน้าทีมเบอร์ลี่ในวัยสามสิบสี่ปีรายนี้ก็ได้มาสัมภาษณ์กับทางด้านของเว็บไซต์สโมสรเบอร์ลี่โดยเขากล่าวว่าผมเคยเจอกับลิเวอร์พูลมาแล้วแบบนับครั้งไม่ถ้วนกับสามสโมสรที่แตกต่างกันผมเป็นคนทำแอสซิสต์กับเซาท์แฮมป์ตันเอาชนะลิเวอร์พูลทีมของเจอร์เก้นคล็อปมาแล้วในเกมฟุตบอลคาราบาวคัพในปี สองพันสิบเจ็ด แม้ว่าสถิติการพบกันของลิเวอร์พูลของผมนั้นจะแพ้กับลิเวอร์พูลมาแล้วหลายครั้งแต่ผมก็ชนะลิเวอร์พูลได้หลายครั้งด้วยเช่นเดียวกันผมรู้ดีว่าการพบกับลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นเกมที่ยากอย่างแน่นอนการได้ยินแฟนบอลลิเวอร์พูลร้องเพลง You Will Never Walk Alone ก่อนการแข่งขันนั้นมันทำให้ผมรู้สึกเสียวซ่านเป็นอย่างมาก แต่สำหรับเกมในนัดนี้มันไม่เหมือนกัน เราคือเบอร์ลี่ ทีมที่มีแฟนบอลให้การหนุนหลังในทุกๆนัด ทุกคนในเมืองนี้รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว และผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลอาจจะต้องพบเจอกับเรื่องแย่ๆ กับผลการแข่งขันในเกมนัดนี้อย่างแน่นอน และเราจะไม่ประมาทโดยเด็ดขาดในการพบกับทีมของเจอร์เก้นคล็อปเราจะเล่นเกมรับอย่างมีวินัย และจะทำให้พวกเขาร้อนใจ พวกเขาต้องการสามแต้ม ทีมของเราก็ต้องการสามแต้มเช่นเดียวกัน แต่ถึงนั้นผมก็ไม่กล้ายืนยันหรอกว่าเราจะชนะลิเวอร์พูลได้ไหม แต่ผมเชื่อมั่นว่าเราจะไม่แพ้ในเกมนัดนี้ เพราะเราได้เล่นที่เทิร์ฟมัวร์บ้านของเรา และถ้าหากลิเวอร์พูลจะต้องกลับออกไปด้วยความเจ็บปวด พวกเราก็ต้องขอโทษด้วย ต้องพึ่งโจโกเมส เจอร์เก้นคล็อปรับกลุ่มสองแบ็กซ้ายดิ้งหนัก ปัญหาที่หนักพอตัว เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของลิเวอร์พูลนะครับก้มหน้ารับกลุ่มพอตัวกับการที่สองแบ็กซ้ายอาชีพต้องพักรักษาตัวระยะหนึ่ง พร้อมบอกนะครับว่าตอนนี้ทีมคงต้องระมัดระวังกับการใช้งานโจโกเมสให้ดี เพื่อที่เขาจะได้ไม่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานไปอีกคน เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษ ยอมรับว่าการที่สองแบ็กซ้ายตามธรรมชาติต่างก็โดนอาการบาดเจ็บเล่นงาน นั่นถือว่าเป็นปัญหาที่หนักหนาสาหัสพอสมควรนะครับ กอตตาสมิการแบ็กซ้ายตัวสำรองของลิเวอร์พูลเพิ่งมีอาการกระดูกไหปลาร้าหักจากเกมที่เสมอกับอาร์เซนอลที่ทำให้ตอนนี้หงแดงไม่มีแบ็กซ้ายอาชีพให้ได้ใช้งานแล้ว เพราะแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งก็โดนอาการเดี้ยงเล่นงานไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้ทำให้ณตอนนี้ลิเวอร์พูลต้องโยกโจโกเมสมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายขัดตาทัพไปก่อน เจอร์เก้นก็เปิดเผยนะครับว่าเราก็คงต้องรอดูกันประเด็นนี้ก็คือโจอี้สามารถเล่นได้ทุกนัดจนกว่าโรโบจะกลับมาได้หรือเปล่า ซึ่งเอาจริงๆนะผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาได้เมื่อไหร่ตอนนี้แน่นอนว่าคอสตาสมิกาจะอดลงเล่นไปสักพักผมเองก็ยังไม่รู้อะไรที่แน่ชัดเราก็คงต้องรอดูกันอีกทีตอนนี้ผมไม่มีเวลาให้คิดถึงเรื่องนั้นมากนักแต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าจะมีบางคนที่ต้องลงเล่นในตำแหน่งนั้นไปก่อนซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากสำหรับเรามากๆแน่นอนบางครั้งอาการบาดเจ็บก็จะเกิดขึ้นได้และคุณก็ต้องยอมรับมันแต่อาการกระดูกไหปลาร้าหักมันเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากๆเพราะมันต้องใช้เวลาพักรักษาตัวนานมาก ก็เหมือนกับกรณีของร็อบโบนั่นแหละอาการบาดเจ็บของทั้งคู่ต่างกันก็จริงแต่พวกเขาต้องพักนานเหมือนกันเราทุกคนต่างรู้ดีว่าในช่วงเวลาแบบนี้นะเราต้องมีโชคช่วยอยู่บ้างเพื่อที่จะผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากไปให้ได้และตอนนี้เราก็มีโจอี้ที่พร้อมลงเล่นตรงนั้น เราต้องทำมันให้แน่ใจว่าเราจะประคบประหงมเขาเป็นอย่างดีและทำให้มั่นใจว่าเขาจะพร้อมสำหรับเกมต่างๆอยู่เสมอ กอมพานีรับสภาพเกมดวลลิเวอร์พูลเป็นทีมรองบอลแน่แต่เกมระดับนี้ขอเอามันไว้ก่อน แวงซองกอมพานีนะครับผู้จัดการทีมเบอร์ลี่น้องใหม่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษรับสภาพเกมดวลลิเวอร์พูลเป็นทีมรองบอลแน่แต่เกมระดับนี้ขอเอามันไว้ก่อนวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับความเคลื่อนไหวก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นัดที่ สิบเก้า เบอร์ลี่เปิดสนามเทอร์มัวต้อนรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลในวันอังคารที่ ยี่สิบหก ธันวาคมตามเวลาประเทศไทยเที่ยงคืนครึ่ง ล่าสุดนะครับแวงซองกัมปานีผู้จัดการทีมเบอร์ลี่ทีมน้องใหม่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ออกมาปลุกใจลูกทีมให้พร้อมดวลเดือดกับพลพรรคหงส์แดงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นทีมรองบอลก็ตามโดยระบุว่าผมไม่คิดว่าผมทำผิดต่อใครด้วยการบอกว่าเราไม่ได้เป็นตัวเต็งชนะสำหรับเกมนั้นเราต้องมองในแง่ดีหลังเกมชนะฟุลแลม สองศูนย์ และพยายามทำให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งมันไม่มีประโยชน์อะไรที่เราได้เล่นเกมในระดับนี้แต่คุณไม่สนุกกับการเล่นกับทีมเหล่านี้แวงซองกัมปานีให้เครดิตกับความยืดหยุ่นของทีมในช่วงเวลาที่ยากลำบากหลังเขาเข้ามารับตำแหน่งในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง โดยระบุว่าข้อได้เปรียบที่ผมมีคุมเบอร์ลี่คือประวัติศาสตร์ร่วมกันเราชนะมาหลายเกมและเราบอกกันในตอนนั้นว่าเราต้องการเจอกับเกมที่ชนะยากขึ้นมันเกี่ยวกับวิธีที่คุณเตรียมตัว วิธีที่คุณสามารถลุกขึ้นมาและในที่สุดคุณก็มีช่วงเวลาแบบนี้ในเกมชนะฟุลแลม สุดซึ้งลิเวอร์พูลชวนหนูน้อยพิการมาเจอกับเจอร์เก้นคล็อปและเหล่าแข้ง วันที่วิเศษสุดๆลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับตัดสินใจชวนแดกอร์แมนแฟนบอลหนูน้อยที่เป็นคนพิการตั้งแต่เกิดมาที่ศูนย์ฝึกซ้อมของทีมหลังจากที่กอร์แมนเคยสร้างความฮือฮาจากคลิปที่เขามีอารมณ์ร่วมกับเพลง You Will Never Walk Alone ตอนที่มาแอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลครับสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษนะครับได้ชวนแดกอร์แมนแฟนบอลวัยเด็กคนหนึ่งของพวกเขาที่มีอาการป่วยหนักให้มาที่ Extra Training Center ศูนย์ฝึกซ้อมของทีมเพื่อให้เขาได้เจอกับเจอร์เก้นคล็อปและเหล่านักเตะหงส์แดงกอร์แมนนะครับเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ สิบสอง ปีแต่เขาก็มีภาวะคอมเมลินซินโดรมมาตั้งแต่เกิดซึ่งอาการที่ว่านี้ทำให้เขาเกิดมาโดยที่แขนไม่สมบูรณ์แบบทั้งสองข้างขณะเดียวกันเขาก็ไม่มีกระดูกต้นขาเลยด้วยทำให้เขาจำเป็นต้องใช้รถเข็นเพื่อที่จะเดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวก ตอนนี้กอร์แมนนะครับยังเป็นสาวกหงส์แดงลิเวอร์พูลตัวยง โดยเมื่อช่วงกันยายนที่ผ่านมาเขาก็เป็นที่ถูกพูดถึงพอสมควรหลังจากมีการเผยแพร่คลิปที่เขาเข้ามาชมเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะแอสตันวิลล่าไป สามศูนย์ โดยเขาถึงขั้นร้องไห้ระหว่างที่มีการร้องเพลง You Will Never Walk Alone อีกด้วย ซึ่งคลิปนั้นก็มีคนคลิกเข้าไปดูหลายล้านครั้งด้วยกันนะครับ โดยเรื่องดังกล่าวไปเข้าหูลิเวอร์พูลและเจอร์เก้นคล็อปจนทำให้เขาตัดสินใจเชิญกอร์แมนมาที่ศูนย์ฝึกซ้อม โดยเจอร์เก้นคล็อปพูดในคลิปที่ชวนหนูน้อยรายดังกล่าวว่า ฉันอยากจะบอกให้เธอรู้ว่าเราได้ดูคลิปที่เธอมาอยู่ที่แอนฟิลด์และตอนที่เธอฟังเพลง You Will Never Walk Alone ด้วย บรรดานักเตะกับฉันประทับใจกับอารมณ์ร่วมที่เธอมีให้กับสโมสรมากๆ ดังนั้นเราเลยอยากจะทำบางอย่างให้กับเธอเพื่อเป็นการขอขอบคุณ เราอยากจะเชิญเธอกับครอบครัวของเธอมาที่ลิเวอร์พูลเพื่อที่จะได้เจอกับเหล่านักเตะและดูเราซ้อม กอแมนตอบรับคำเชิญนั้นหลังจากได้ชมเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะฟูลแลมไป สี่สาม เมื่อวันเสาร์ที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมา เขากับครอบครัวก็ได้เดินทางไปที่ศูนย์ฝึกซ้อม แอคซ่า Training Center ซึ่งเจอร์เก้นคล็อปก็เป็นคนพาหนูน้อยคนนั้นทัวร์ศูนย์ฝึกซ้อมด้วยตนเองเลย แล้วระหว่างนั้นกอแมนก็ได้เจอกับนักเตะหลายคนอย่างเช่นโมเมดซาลาห์ ดาร์วินนูนเยส และลุยดิอัสเป็นต้นทางด้านเจอร์เก้นคล็อปบอกกับกอแมนไปว่าเขาดีใจมากๆที่ได้เจอกับอีกฝ่ายโดยตรง หนูไม่รู้หรอกว่าฉันดีใจมากแค่ไหนที่ได้เจอหนู หนูไม่มีทางรู้แน่ๆ สิ่งที่สำคัญของสโมสรแห่งนี้ก็คือผู้คนและแฟนบอล ซึ่งหนูก็เป็นคนหนึ่งในคนที่พิเศษที่สุด เมื่อเช้านี้ฉันเปิดคลิปนั่นดูอีกครั้ง และมันก็ทำให้ฉันนั่งคิดกับตัวเองเลยว่า โอ้พระเจ้า ชีวิตมันไม่มีทางปราศจากอารมณ์ได้หรอก ลองนึกภาพตามสิขณะที่กอแมนก็เปิดเผยว่าเขารู้สึกดีใจสุดๆที่ได้รับโอกาสนี้ นี่มันเป็นวันที่พิเศษสุดๆเลย การได้เจอทั้งเจอร์เก้นคล็อปและลุยดิอาร์ตซึ่งเป็นฮีโร่ของผม มันทำให้ผมดีใจจนอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกเลย โมซาลาห์เองก็เข้ามาทักทายกับผมด้วย ผมซาบซึ้งมากๆกับสิ่งเหล่านี้ และไม่อยากเชื่อเลยว่าผมจะได้กลับมาที่ลิเวอร์พูลอีกครั้งเพื่อทำสิ่งเหล่านี้ ทำดีก็ต้องชื่นชม เอ็นดอยพูดถึงเอ็นโดแบบนี้ เอ็นดอยนะครับ ซึ่งเป็นนักข่าวจากลิเวอร์พูลโคนะครับ ได้ออกมาพูดถึงวาตุรุเอ็นโดแบบนี้ ฟังแล้วขนลุกกันเลยนะครับ เราไปฟังใจความคนหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ตอนนี้วาตุรุเอ็นโดได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าเขามีความสำคัญมากแค่ไหนกับบทบาทของเขาภายในทีมลิเวอร์พูลณเวลานี้ โดยเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแบบธรรมชาติเพียงคนเดียว และกำลังทำผลงานเป็นที่ไว้วางใจจากเจอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างมาก เคเบิลกับอาร์เซนอลที่ผ่านมาเขาเล่นร่วมกับโดมินิก สบอสไลน์และเคอร์ติสโจนได้แบบลงตัวอย่างมาก ทั้งสามคนมีสถิติในการเข้าสกัดบอลและแท็กเกิลได้ดี และเป็นสามผู้เล่นในแดนกลางที่มีการเพรสซิ่งอย่างต่อเนื่อง ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย นี่คือเอนโด เอนโดนะครับจะกลายเป็นกำลังสำคัญต่อจากนี้ไปไม่ว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จะกลับมาแล้ว และพร้อมลงเล่นตามที่เจอร์เก้นคล็อปต้องการ โดยเขาจะเป็นผู้เล่นในตำแหน่งตัวจริงในแดนกลางของทีมหงส์แดงต่อไปนะครับ สุดยอด สุดยอด แกรี่ เนวิลรับสภาพใครเชียร์ปีศาจแดงมีแต่ช้ำใจ แกรี่ เนวิลตำนานกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับช่วงนี้ใครเชียร์ปีศาจแดงมีแต่ช้ำกับช้ำเหตุผลนะครับพร้อมจะแพ้กับทุกทีมไม่ว่าก่อนหน้านั้นจะเล่นได้ดีแค่ไหนก็ตาม เชียร์ผีมีแต่ช้ำแกรี่ เนวิลนะครับตำนานกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ลำบากในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยอมรับว่าใครเป็นสาวกปีศาจแดงในช่วงนี้มีแต่ชอกช้ำระกำใจ หลังทีมรักขยันโชว์ฟอร์มไม่เอาอ่าวและพร้อมที่จะแพ้กับทุกทีมแบบไม่ต้องการเหตุผลหรือความเข้าใจใดๆทั้งสิ้น แกรี่ เนวิลนะครับเปิดเผยว่าตัวเขาก็ไม่รู้สึกตกใจหรือแปลกใจหลังจากแมนยูบุกไปแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ด สองศูนย์ ทั้งที่เพิ่งทำผลงานได้ดีในเกมบุกเสมอกับลิเวอร์พูลและแพ้ไปแล้วถึงแปดเกมจากการลงเล่นเพียงแค่สิบแปดนัดเนื่องจากรู้สึกชินชากับฟอร์มการเล่นอันย่ำแย่และขาดความสม่ำเสมอของอดีตต้นสังกัดเก่าเสียแล้ว แกรี่ เนวิลกล่าวว่าผมไม่ได้แปลกใจเลยสักนิดผมไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรเลยตอนที่พวกเขาเล่นกับลิเวอร์พูลเพราะผมคิดว่าเป็นลิเวอร์พูลเองที่เล่นต่ำกว่ามาตรฐานผมคิดว่าพวกเขาแสดงให้เห็นถึงธาตุทรหดและเอาตัวรอดมาจากเกมนั้นได้คุณต้องนับถือพวกเขาที่ไปยันเสมอได้ที่แอนฟิลด์แต่ตอนนี้ผมคิดว่าสิ่งที่เราได้เห็นจากทีมนี้และผมไม่ได้หมายถึงทีมนี้ภายใต้ผู้จัดการทีมคนนี้แต่ผมหมายถึงทีมนี้ภายใต้ผู้จัดการทีมทุกคนในช่วง หก เจ็ด หรือ แปด ปีที่ผ่านมามันก็ข้างเหมือนเดิมนั่นแหละคุณไม่สามารถไว้ใจพวกเขาได้เลย พวกเขาจะทำให้คุณผิดหวังเมื่อพวกเขามอบประกายความหวังให้กับคุณทำให้คุณหวังว่าพวกเขากำลังจะทำบางอย่างพวกเขาก็จะแพ้ในเกมที่ไม่น่าแพ้เสียอย่างนั้น พวกเขาจะพบกับวิลล่าในวัน Boxing Day พวกเขาจะเอาชนะและไปแพ้ฟอเรสต์ในอีกสี่วันให้หลังมันบ้าบอแบบนั้นแหละอดีตแบ็คขวาปีศาจแดงกล่าวทิ้งท้ายเปลี่ยนทีมเสียเลยบ่ละครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ